วันนี้พวกผม นายชัชพล ศรีสวน
ผมคนเดิม เพิ่มเติม เตาอยู่ใต้
โดนแน่
ผมนายนนท์ วงศ์จักร
และ
นายธนโชค พุทธคุณ
และตากล้องคือ
Pongsakon Pana ครับ
ครับผม วันนี้มาพบกับผม โครงการแอ่ว
พาไปแอ่วกันเถอะ
ครับผม กับม่อนแจ่มนะครับ อันนี้ผมจะพามาดูการละเล่นของม่อนแจ่มกันนะครับ ตามกันมาเลย ตามมาเลย ตามมานี่เลย นี่นะครับ การละเล่นของม่อนแจ่ม นี่คือรถเหรอ ล้อเลื่อน ล้อเลื่อนไม้นะครับ การละเล่นของม่อนแจ่มนะครับ ของคนดอยแถวนี้นะครับ เรามาดูกันเลย ที่นี่ก็ฝนตกหนักมากครับ พวกผมก็มานั่งผิงไฟกันนะครับ เรามาดูกันเลยครับ
โคตรมั่วอะ
นี่นะครับ เตาผิงของพวกผม ขอยืมลุงแถวนี้นะครับ
ลุงเขาชื่ออะไร
ม่อนแจ่มก็มีเป็นชมดอกไม้นะครับ แต่ตอนนี้ฝนตกหนักมากครับ พวกผมเข้าไปไม่ได้ครับ อยู่ทางนู้นเลย
ดอกไม้อยู่นู่นเหรอ
ดอกไม้ พวกผมจะไปดูดอกไม้กันนะครับ เดี๋ยวพวกผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ ผมครับ ครับ เรามาถึงที่ภูเก็ตตะวันนะครับ ที่เป็นที่ถ่ายรูปของม่อนแจ่มกันนะครับ แต่พวกผมว่าจะขึ้นไปข้างบน ก็ขึ้นไปไม่ได้ครับ ฝนตกหนักมาก นี่ครับ ดูพวกผมนะครับ อากาศหนาวและฝนตกหนักครับ ที่นี่ก็มีร้านอาหารต่างๆ ครับ เป็นที่รถล้อเลื่อนนะครับ ที่เล่นรถล้อเลื่อนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่ร้านอาหารกันเลยนะครับ เลย
โอ้ย โอ้ย
นี่ครับร้านอาหาร ก็เหมือนร้านปกติครับ แม่ด้วย โอวัลตินและไมโลครับ นี่ครับ เรามาดูกันเลย แล้วก็นี่เป็นหมูยอนึ่ง
เปิดดูได้ครับ น้องขอเข้าหา
นี่ครับ หมูยอนึ่งของที่นี่ครับ
อัสซา เยี่ยม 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 งานดี งานดี
มันจะเป็นวันที่ฝนตกพอดีครับ อากาศหนาวด้วยครับ ที่นี่ เดี๋ยวนะ
หวัดดีหน่อย หวัดดีหน่อย โจโจ
นี่ครับ ดูนะครับ พวกผมหลบฝนนะครับ พวกผมต้องใส่เสื้อกันหนาวเลยนะเนี่ย
เสื้อกันฝน เสื้อกันหนาวอ่ะ โอ้
ตอนนี้เราจะไปไหนต่อกันดี
ไปนู่นน่ะ ดูดอกไม้ ไปดูดอกไม้
เดี๋ยวพวกผมจะพาไปดูดอกไม้ของม่อนแจ่มนะครับ ไปกันเลย
นู่นนะครับ พวกเขากำลังมา ทำอะไรกันอยู่ กำลังมา นี่ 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 มาหนึ่งแล้ว แล้วนู่นอีกเยอะมากมาย
เรามาเจอแล้วครับ นี่คือดอกไม้ของม่อนแจ่มนะครับ จะมีข้างในครับ เราไปดูข้างในกันนะ ดูเพื่อนๆ นะครับ เพื่อนๆ กำลังลำบากกันมากครับ มาแต่ไกลเลยครับ เราไปดูข้างในกันนะครับ เอามา นะครับ นี่ก็เป็นที่จอดรถของมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่เข้ามาในม่อนแจ่มนะครับ นี่เลย ยังฝนตกหนักมากครับ พูดจริงครับ หมอก ดูหมอกเลยครับเนี่ย อย่างหนาวครับ นี่ครับ ดอกของม่อนแจ่มครับ ม่อนแจ่มก็ไม่มีอะไรมากครับ มันก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับ แล้วข้างล่างจะมีรีสอร์ทนะครับ มาดูกันที่นี่นะครับ นี่คือจุดชมวิวของม่อนแจ่มนะครับ เพราะว่าดูพระอาทิตย์ตกอะครับ ดูกันที่นี่ได้เลยครับ
คลื่นมันจะ อันนี้คลื่นฝนตก
ครับ ดูพระอาทิตย์
หลง หลง หลง
นี่ครับ นี่ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เรามาดูกันเลย
โอ้
นี่ครับ เนี่ยดูบรรยากาศของม่อนแจ่มนะครับ โห มีแต่หมอกครับ หนาวด้วย นี่ก็เป็นที่บ้านพักของคนแถวเนี้ยแหละครับ หรือว่าโฮมสเตย์นี่แหละครับ เราจะขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะครับ เลย
ทำไมเหลือคนเดียวล่ะครับ
อ๋อ เพื่อนๆ กำลังมาครับ ดูเพื่อนๆ เราเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆ โอ้
เหลือ
อย่างหนาวครับ
เหลือตากล้องกับผู้ ใครอะ
ตากล้องกับอะไรไม่รู้เหมือนกันครับ
กับทีมถ่ายอีกหนึ่งคน
ครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นจุดที่ถ่ายรูปอีกที่หนึ่งของม่อนแจ่มนะครับ นี่ก็คือเป็นจุดที่ชาวม่อนแจ่มได้อย่างเงี้ยนะครับ นะครับดูเลย
โอ้ ลมแรงมาก ลมแรง
ใช่ครับ ลมแรงมาก การฟื้นฟูป่าต้นน้ำนะครับ ในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอย ร่วมกับชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ปี 2554 55 นะครับ ปลูกป่าช่วยชาวบ้าน พื้นที่ 5.65 ไร่นะครับ และอีกปี 2555 ถึง 256 นะครับ ปลูกฟื้นฟูป่าบริเวณด้านเหนือม่อนแจ่มนะครับ พื้นที่ 170 ไร่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพี่คนนี้จะมาสานต่อผมนะครับ นี่ครับ
พี่ครับ
เสร็จต่อเลยครับ
พี่ครับ พี่ครับ ต่อ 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 นี่
56 ถึง 57 ถึง 60 นะครับ ปลูกฟื้นฟูป่าบริเวณม่อนหล่อครับ 56 61 ครับ ปลูกฟื้นฟูป่าแนวถนนม่อนแจ่มครับ ปี 62 ครับ ปลูกฟื้นฟูป่าบ้านป่าไฮ ป่าไฮ พื้นที่ 2.75 ไร่นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปชมกันข้างในกันนะครับ ไป พวกเราพาตากล้องไปดูข้างในเลย ไป
ตากล้องเปียกหมดละ
เปียกหมดแล้วครับ
แต่กล้องเปียกบ่ได้นะครับ แต่กล้องเปียกได้ แต่กล้องเปียกบ่ได้ เดี๋ยวกล้องแหลว
นี่คือความ
โอ้
ก็ข้างใน
กองอำนวยการนะครับ
ข้างในที่จุดชมวิวก็จะมีร้านอาหารและเครื่องดื่มครับ เราเข้าไปดูอาหารและเครื่องดื่มกันเลยครับ ไปเลย โอ้ นี่ก็คือร้านอาหารและเครื่องดื่มข้างในครับ เสียดายร้านยังไม่เปิดครับ ถ้าเปิดเดี๋ยวพวกผมจะพามาดูไดฟูกิ
ไดฟูกุ
นะครับผม นี่ครับ สวยงามมากเลยข้างในครับ นี่ครับ เรามาดูไร่สตรอเบอรี่ปลายฟ้ากันเลยครับ
โอ้ หมาไล่แล้ว หมาไล่แล้ว หมาไล่ หมาไล่
นี่ก็คือไร่สตรอเบอรี่ปลายฟ้ากันนะครับ
อัสซา
ไม่เปิดอะครับ พวกผมเข้าไม่ได้ครับ ดูแถวนี้
ข้ามเลย ข้ามเลย
นี่ครับ ไร่สตรอเบอรี่ นี่ครับ สตรอเบอรี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ไร่สตรอเบอรี่ของที่นี่นะ
โอ้โห เสื้อกันฝน
เราต้องเข้าไปกับอ่ะ
มันต้องเสียค่าเข้าไงเพื่อน
เออ อัสซะ โอ้ย ลมแรงมากเลยครับ ลมแรงมาก โอ้ โอ้ กล้อง กล้อง
เขานิยมกันนะครับ แต่พวกผมก็เข้าไปเล่นไม่ได้ครับ เพราะมันอันตราย เพราะฝนตกหนักมาก เดี๋ยวถ้าวันไหน เดี๋ยวผมจะพาให้มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นชิงช้าที่ไว้นั่งนะครับ ยากลำบากมากครับ กว่าจะเข้ามาที่นี่ได้
ทางเดิน ทางเดิน
นี่แหละครับ จุดชมวิวอีกที่หนึ่งครับ อย่างสวยครับ โอ้ ม่อนแจ่มนี่มีอะไรน่าสนใจอย่างมากครับ ดูดอกไม้เลยครับนี่ ดอกคุณนายตื่นสายนะครับ นี่ครับ ดอกคุณนายตื่นสาย ฝนตกหนักมากทีเดียว สุดยอด ยอดทีเดียวครับ หมอกอย่างหนาครับทุกคน โอ้โห นี่ครับชิงช้าที่ เขานิยมเล่นกันนะครับ แต่พวกผมก็เข้าไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้อากาศ มันไม่สะดวกครับฝนตกหนัก
มันไม่อำนวยให้
ครับเดี๋ยวไปดูทางนี้กันเลยนะครับ แต่ว่าก็อันตรายนิดหน่อยนะครับ เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเรา หลบฝนเล็กน้อย
เดี๋ยววะ ไม่เห็นครับไม่เห็น เพราะว่าเขาไกล
นะ ชาวบ้านตกไปก่อน
<laughs> ออกให้หน่อยออกให้หน่อย ตากล้องมือไม่ว่างครับตากล้องมือไม่ว่าง หมอกจัดมาก โคตรสวย แต่เสียดายไม่มีพระอาทิตย์ อุ๊ยหนักมากอะ
เราก็ไปจ่ายตังค่าเข้าแล้วนะครับ2 คนเท่านั้นครับเพราะว่ามันแพงอะครับเพราะผมก็ งบน้อยครับอาจารย์ต้องเข้าใจนะครับเราไปดูกันเลย เราพาเข้ามาชมข้างในนะครับ ฝนก็ตกหนักครับที่นี่ก็ลื่น อาจจะ ต้องระวังกันหน่อยนะครับ ดูบรรยากาศที่นี่นะครับ โอ้ สวยงามจริงๆครับทุกคน ครับ โอ้โหครับดูข้างในครับข้างในก็จะเป็นทางเที่ยวแบบวิวแบบรอบดอยครับ พวกผมก็จะไม่ไปถึงที่สุดนะครับเพราะว่ามันอันตรายครับ ที่นี่ก็เป็นที่ถ่ายรูปอีกที่นึงครับ โอ้อันตรายมากครับ
อันตรายโคตรอันตรายเลย
เอง ผมว่าไม้มันอาจจะได้ไม่มาตรฐานเท่าไหร่ครับผมขอ ไปถ่ายที่นู่นดีกว่าครับอันตรายจริงๆ ไปกันเลยครับทุกคน
วิวสวยมาก
สวยมากเลยครับ
โอ้
เป็นที่แบบนักท่องเที่ยวแบบผจญภัยครับ เหมาะกับที่นี่มากเลยครับเพราะว่าบรรยากาศมันดีแล้วก็
ท้าทาย
น่าตื่นเต้นและหวาดเสียวครับ แต่ถ้ารถรางเปิดพวกผมอาจจะไปเล่นโชว์ให้ทุกคนดูนะครับไปเลย นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ นี่นะครับดูครับ เยอะจริงๆครับ โคตรสวยเลยครับ นี่ก็เป็นที่นั่งชมด้านหน้าครับ ครับ เป็นนั่งดูจุดชมวิวได้ครับ แต่ตอนนี้มันเปียกครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตนั่งให้ชมนะ เนี่ยเป็นที่นั่งแบบเนี้ยครับ นั่งชมวิวแบบเนี้ยครับ พวกเนี้ยครับ โอ้ ไม่นั่งดีกว่าครับ มันลื่นครับ มันหนาวด้วย นี่ครับ สวยงามมากครับ เรามาดูไร่สตรอเบอรี่นะครับ โอ้โห อย่างสวยครับวิวอ่ะ โอ้โห หมอกอย่างเยอะครับ เดี๋ยวพวกผมขอจบการเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ครับ
I'm going under, and this time I feel there's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you loved. I'm going under, and this time I feel there's no one to turn to. This all or nothing way of loving got me sleeping without you. I need somebody to know, somebody to heal, somebody to have, just to know how it feels. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you helped me escape. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you loved.